แก ฉันอยากให้ทุกคนรู้ความแปลกของประเทศญี่ปุ่นอีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือ สวัสดีค่ะซนสาวขี้เกียจแห่งนาโกย่าเองนะคะ คลิปนี้ซนจะพาทุกคนมาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำค่ะ รอบนี้ซนมาเที่ยวกับครอบครัวนะคะ อยู่จังหวัดอาโอโมริ น้องซอน้องเล็กของบ้านนี้บอกว่าอยากจะไปดูปลาค่ะ คือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำของญี่ปุ่นเนี่ยจะมีสัตว์น้ำที่หลากหลายมากๆเลยนะคะ เยอะกว่าประเทศไทยเยอะ
อันนี้คันนี้เราจะไป เออเป็นแบบ one man นะคะทุกคน คือมีคนขับคนเดียวสั้นๆ สไตล์ local นะ เราจะไปสวนสัตว์น้ำกันนะคะ น่ารัก ตอนนี้เรามาถึงสวนสัตว์น้ำแล้วนะคะ อาซามูชิ ที่อยู่ในจังหวัดอาโอโมรินะคะ เป็นสวนสัตว์น้ำขนาดใหญ่ที่สุดในนี้แล้วนะ จะมีปลาโลมาโชว์ด้วยนะที่สนไปหาข้อมูลมานะ เย้ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่สำหรับสี่คนนะคะ
ราคาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามสิบ เยน
เฮ้ยไม่เหมือนกันเลยซอ อ่ะ ไป อันนี้เราเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเจอกับน้องกบก่อนเลยนะคะ อาจจะหาน้องกบไม่เจอนะคะ เห็นไหมตัวจิ๋วๆ นี่น้องกบ คือน้องแข็งมากนะ คือสตาร์ฟไว้เลย ดูดิ นิ่งมาก ทุกตัวคือนิ่ง จนเถียงกันกับครอบครัวว่าสรุปน้องตัวจริงหรือตัวปลอมเนี่ย แต่น้องก็มีการหายใจนะ แล้วเราก็มาดูเต่า ถ้าเทียบกับกบแล้วคือเต่า <laughs> ใหญ่มากนะดู มันเริ่มเทิ่มเลย เราจะมาดูปลาในนี้กันนะคะ ว้าว เหมือนแบบจับอวดอะ ดูดิ <laughs> ทำอะไรกันนะ เกาะเหรอ น่ารักอะ อันนี้ก็คือปลาขี้เกียจนะทุกคน อ้าว ขยับแล้ว <laughs> นอนกันเพียบเลย
นี่ไงแสดงโชว์ตรงนี้ว่ะ
ไหน เออ เดี๋ยวเรา ใช่ใช่ตรงนั้น เดี๋ยวเราต้องเดินเข้าไปข้างในตรงนั้น เออดีทุกตัวคือเกาะ
ตู้ปลาเมื่อสักครู่นี้ที่ทุกคนเห็นเนี่ย เห็นหอยเชลล์กันไหมคะ คือเขาจำลองในณจุดหนึ่งในท้องทะเลว่ามีหอยเชลล์เยอะมาก และนี่ก็คือเมนูอาหารของคนเราเนี่ยแหละค่ะ ว่าเราสามารถเอาหอยเชลล์ไปทำอะไรกินได้บ้างนะคะ รู้สึกเอะใจแปลกๆไหมคะ คนมาแล้วซนก็รู้สึกแปลกๆนะ ครอบครัวก็รู้สึกแปลกๆนะ มันคือไม่เคยมีอย่างนี้ในประเทศไทยใช่ไหม
ตอนนี้เรากำลังจะมาดูโชว์
คือถ้าเกิดว่าเรามาสวนสัตว์หรือว่ามาดูแบบว่าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอ่ะ
ปลาโลมานะคะภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่าอิรุกะนะทุกคนซึ่งจะมี
เราก็จะแบบ ให้ความเอ็นดูน้องแบบว่าเอ้ยน้องน่ารัก
โชว์ให้เด็กๆดูด้วยนะว่าอันนี้คือห้ามนะคะมีโปรเจคเตอร์ฉายอยู่นะ
อย่าไปทำร้ายน้องนะแต่ของญี่ปุ่นไม่ใช่นะคะของญี่ปุ่นจะมี
ผู้คนก็คือเยอะมาก
วิธีทำอาหารว่าเราสามารถกินน้องได้อย่างไรบ้าง แต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกที่จะมีนะคะ
ตอนนี้กำลังหาคุณแม่
อย่างในนาโกย่าเนี่ยที่เป็นของที่ซนเคยไปจำได้ว่าเหมือนจะไม่มีนะ
คุณแม่ น่าเศร้า
แต่ว่า
แล้วก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้เลยคนไม่รู้จักเลย
บางแห่งอ่ะมันมีอะทุกคน แล้วมันเป็นอะไรที่แบบเออแปลกดี
แต่ก็มีความสุข <laughs> เป็นไรเนี่ย เอาตบมืออีกแล้ว ทุกคนอยู่ๆทุกคนก็ตบมืออ่ะ เหมือนแบบว่าน้องๆเขามากันบ่อย ในที่สุดก็ได้เจอกันแล้ว
ต่อมาเราจะเข้ามาดูน้องปลาโลมาโชว์กันนะคะ
เย้
เป็นอะไรที่แบบว่าฟุ้งฟิ้งน่ารักมากอะ แล้วทุกคนร้องเป็นกันด้วยนะ ตบมือกันเปาะแปะเลยนะ แบบว่าเด็กน้อยคือเยอะมาก สมแล้วที่เป็นสวนพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนี้นะ แบบมาจากทั่วสารทิศอะ แล้วก็เด็กๆที่อยู่ใกล้ๆก็มากันนะคะ คือเขามีตั๋วเป็นแบบว่าตั๋วรายปีด้วยอะทุกคน เด็กๆคงจะมากันแบบว่าทุกวันน่ะ ทุกอาทิตย์อะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงแนะนำตัวน้องๆนะคะ มีอยู่สามตัวนะที่มาโชว์ในครั้งนี้ เห็นสองตัวที่อยู่ด้านซ้ายไหมคะ ยังเป็นเด็กน้อยอยู่นะ ชื่อว่ามิคังกับชื่อว่าริงโกะนะคะ ก็คือส้มและน้องแอปเปิลนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าตัวไหนคือตัวไหนอะนะ <laughs> ส่วนขวามือค่ะจะตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย เป็นแบบว่า ผู้เชี่ยวชาญแล้วอะค่ะ ชื่อว่าอิปปิ มาม่านี่จำได้เลย ม้าบอกว่าอิปปิ อิปปิ <laughs> ชื่อเหมือนคนไทย ก็เลยรู้สึกว่า เออ จำได้แล้วก็ชื่นชอบน้องคนนี้นะคะ เพลงขึ้นมาในหัวเลยค่ะปูหนีบอีปีอีปีอีปี
ชื่อ มีคัง
<laughs> อย่า อย่าเพิ่งแบนซน เดี๋ยวทุกคนเริ่มสงสัย เอ๊ะ ซนฟังเพลงอะไรแบบนี้เหรอ เปล่านะ ก็คือว่า
ปี
ซนไปดูอะไรนะ น้องลิซ่าใช่ไหม เขาเต้นเพลงนี้ ซนก็เลยแบบจำขึ้นหัวสมองเลยอะ
เป็นหัวหน้าทีมเพราะว่าโชว์มานานแล้วเก่งกล้าสามารถตัวนี้
เอาล่ะ กลับมาดูโชว์ของเรากันดีกว่าค่ะ ที่ซนชอบโชว์ที่เนี่ยนะ คือโชว์มันก็มีแบบคล้ายๆเดิมใช่ไหม กระโดดเตะลูกบอลบ้างล่ะ หรือไม่ก็เอาห่วงมาหมุนติ้วๆ แต่ว่าที่นี่มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถเล่นกับน้องได้ด้วยนะคะ ด้วยการที่เดี๋ยวน้องจะเตะลูกบอลมาแล้วให้เราเตะลูกบอลกลับ <laughs> คือให้เราตีลูกบอลกลับไปอะนะ เล่นแบบนี้อยู่ประมาณ ห้าหก รอบนะ เป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจมากๆเลยค่ะ ไม่น่าทำไมเด็กๆถึงชอบมากัน เพราะว่าได้มีส่วนร่วมในการเล่นลูกบอลกับน้องโลมานี่เอง ต่อมานะคะก็จะเป็นโชว์ร่ายรำของน้องๆนะคะ ด้วยเพลงของเทศกาลที่มีชื่อเสียงในจังหวัดอาโอโมริค่ะ เอาจริงๆซนก็ไม่รู้จักเทศกาลนี้นะ แต่ว่าพอมาอยู่ในเมืองนี้แล้วเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ในร้านอาหารร้านไหน เขาก็จะเปิดเพลงที่คล้ายๆกับเพลงนี้อะค่ะ และดูความสามารถน้องๆอะล้นเหลือมากๆเลยนะคะ
ว้าว
อันนี้ซนตัดออกมาแค่บางส่วนให้ทุกคนได้ดูกันนะ จริงๆโชว์นี่ยาวมากเลยนะ ถ้าใครอยากเห็นสนใจก็ลองมาเที่ยวที่นี่ดูนะคะ ส่วนใหญ่จะมีแต่คนญี่ปุ่นนะ ที่นี่ค่อนข้างจะไกลจากสถานที่ท่องเที่ยวในจุดอื่นนะคะ คนนักท่องเที่ยวก็เลยไม่ค่อยมีด้วยเนาะ อันนี้ก็ลงสถานีมาเนี่ยเดินประมาณ สิบห้า นาทีได้นะคะ สุดท้ายแล้วน้องก็โบกมือบ๊ายบายเราด้วยนะทุกคนดูสิน่ารักไหม
สุดท้ายสุดท้าย บ๊ายบาย
จบโชว์แล้วเราก็มาเดินเล่นกันต่ออีกสักหน่อยนะคะ
อันนี้นะคะเรามาดูสวนสัตว์น้ำ อยู่ในอุโมงค์นะคะทุกคน ทุกคนในรูปนี้มีปลากี่ตัว <laughs> ฉันเห็นแกนะ ถึงแกจะแอบอยู่ก็ตาม
และน้องตัวนี้ก็ไม่รอดเช่นกันค่ะ น้องได้จัดมาเลยค่ะ ฟูลคอร์ส น้องคือปลาห่านนะคะ ภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่าอังโคนะ มีทั้งเมนูหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง และปลาซาชิมิค่ะ ถามหน่อยต้องมาดูปลาแบบไหนก่อนที่แบบน้ำลายไหลเหรอ ว่าแบบอุ๊ยน้องตัวนี้น่ากินจังเลยอย่างงี้ปะ
ดูดีขามันมันมีขา มันใช้ทรงตัวด้วยนะทุกคน แล้วดูปลาตัวนี้ปลาตัวนี้คือว่ายแบบแบนๆนะทุกคน เห็นไหม ว่ายแบบนอนๆอ่ะแบนๆอ่ะ ดูเป็นอย่างนี้ทุกคน แปลกๆ เหมือนตะแคงว่ายนะ แต่จริงๆแล้วน้องเขาแบนนะ ดูสิ ดูดิ น้องเขาไม่ได้ตะแคงนอนนึกว่าตาย <laughs> ว่ายแบนๆ
ตรงนี้ก็จะเป็นแมงกะพรุนต่างๆที่สนถ่ายรูปมาไว้รวบรวมมาไว้ณตรงนี้นะคะ น้องๆน่ารักกันมากเลยอ่ะ บางตัวก็คือถ่ายรูปยากมากเลยนะคะ เพราะว่าน้องใสมากเลยค่ะ มีทั้งตัวจิ๋วแล้วก็ไปถึงตัวใหญ่เลยนะ หางพันกันยั้วเยี้ยเลยดูสิ บางตัวก็สะท้อนกับแสงนะ สวยมากๆเลยค่ะ บางตัวก็เหมือนเห็ดเลยอะ <laughs> ทุกคนอาจจะสังเกตนะที่ดูผ่านๆมาค่ะ คือสระบ่อเขาเนี่ยค่อนข้างจะสะอาดมากเลยนะ เพราะว่าพนักงานทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ อย่างพอใกล้จะปิดทำการแล้วอะค่ะ พนักงานเขาก็จะออกมาแบบว่าถูๆขัดๆ แล้วก็จะเอาน้องๆออกมาแบบไปไว้ที่อื่นก่อน แล้วก็ทำความสะอาดแบบทั้งหมดเลยอะค่ะ และนี่ก็คือน้องเพนกัวินค่ะ
เฮ้ยน่าร ก เออ น่ารักเลยดิ ดูมันว่าย <laughs> ดูมันมองดิ ดูมอง
ได้จังหวะพอดีเลยค่ะ ถึงเวลาอาหารของน้องแมวน้ำกันแล้ว
เฮ้ยดูดิ นี่ปลาปิรินยานะคะ ปลาปิรันย่า ทุกคนมันใหญ่มากนะ ตอนแรกคิดว่าจะเป็น พิพิธภัณฑ์เล็กๆนะคะ แต่มีชั้นสองเลยนะ แล้วสามารถจับ เอามือจับได้ด้วย
มาไปจับได้ไงเนี่ย
โดนหนีบแน่
น่ารักไหม
ดูน้อง น้องช็อก น้องเครียดแล้ว
วาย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  เด็กๆเขาจับแล้วเขาโยนปูลงเลยนะ เขาไม่ได้วางนิ่งๆนะ เดี๋ยวดูนะ
อืมวางนิ่ง
อ้าวอันนี้นี่เหรอ คนก่อนหน้านี้นี่คือปลาลงเลยปุ๊บ
แล้วปูมันก็จะเกี่ยวสามชั้นอยู่
<laughs> เป็นโชว์ปู เขาที่จับวาง
มันก็จับได้
ได้เนี่ยเด็กเด็กจับขยับมาเล่นกันเลย
เด็กๆในนี้ก็คือสนุกสนานกันมากนะคะ ถ้าลงไปว่ายน้ำได้นี่คงลงไปจุ่มเล่นแล้วล่ะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นปลาโลมานะคะ ที่กำลังฝึกฝนนะ ดูท่าน่าจะกำลังฝึกแหละ เพราะว่าน้องเขาเหมือนเขาโชว์ของเขาเองด้วยนะ แบบขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ คงอยากจะให้เราให้อาหารหรือเปล่าไม่รู้ แล้วดูน้องตัวนี้เหมือนอารมณ์ไม่ดีนะ มีการแบบสาดน้ำใส่คนอื่นด้วยนะ เอาล่ะ แล้วเราก็วนกลับมาที่ตัวเมืองของอาโอโมริเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน
ตรงนี้นะคะอาโอโมริ น่าจะเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่นะอยู่ใกล้กับสถานีนะคะ
ถ้าเกิดว่ามีเวลาเนี่ย
มีทะเล
เราก็ไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำของญี่ปุ่นก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เวลาวันฝนตกอย่างเงี้ย
อ้าวถ่ายแล้วไง
เราก็สามารถได้เพลิดเพลินอยู่ข้างในได้แล้วก็
อันนี้ภายในนะภายในของฝากเยอะมากเลยนะคะ
ตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างจะแตกต่างจากประเทศไทยอยู่นะ
หลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นหอยโททาเทะก็คือหอยเชลล์นะแล้วก็จะเป็นแอปเปิลเป็นหลัก
เอาล่ะเดี๋ยวพวกเราทั้งหมดเนี่ยก็จะขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นย่านช้อปปิ้งนะ
มีพวกข้าวแกงกะหรี่แล้วก็
อะ Factory นะคะ
ราเมงเนาะ
หรืออ่านว่า A Factory นะ ตอนแรกอะนึกว่าเป็นโรงงานนะทุกคน แต่จริงๆแล้วเป็นร้านขายของพวกของชำของที่ระลึกแล้วก็อาหาร
ก็จะมีพวกร้านอาหารด้วยนะคะ
แล้วก็ยังมีร้านอาหารอยู่ข้างในด้วย
ถ้าใครมีเวลา
อยู่ใกล้ๆกับสถานีอาโอโมริเลยค่ะ เดินมาประมาณ สิบ นาที แถมใกล้ๆนี้ก็ยังมีตึกสามเหลี่ยมด้วยนะ ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงเป็นตึกที่มีร้านอาหารแล้วก็แนะนำการท่องเที่ยวนะคะถ้าเกิดว่าใครมีเวลาก็ลองแวะตรงนี้ก็
หลายๆคนที่มาอาโอโมริเราจะสงสัยนะค
ดีเหมือนกันนะคะ เดินทางสะดวกด้วย เอาล่ะ นั้นคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ส่วนด้วยนะคะ ส่วนก็จะพยายามนะทำคลิปการท่องเที่ยวนำเสนอแบบของกินตางๆในญี่ปุ่นมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะ
นี่มี่เราอยู่ในกล้องด้วยนะ
แต่หลักๆก็วนเวียนอยู่ในนาโกย่านะคะ
เออได้อะไรเป็นของฝากอย่างที่
แต่ว่านานๆทีเนาะ
หาข้อมูลมาเลยมันเหมือนกันทุกที่
ครอบครัวมาเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ย แบบไปเที่ยวกับเพื่อนเราก็จะมีออกนอกสถานที่กันบ้างนะเอาล่ะ
ตัวอะไรอะ ตัว
คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะทุกคน
แล้วก็มีร้านอาหาร
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
จิ๋วๆ
มาตาเนะ บาย
เฮ้ยพรุ่งนี้
แอบไปชมสัตว์น้ำที่ญี่ปุ่นแล้ว
ด้วยนะทุกคน
เราก็จะไปซื้อของฝากตรงนี้กันอีกไหม
กินข้าวไปก่อนนะ อย่าเผลอไปหยิบปลาเขามาขึ้นมากินล่ะ <laughs> เขายิ่งนำเสนอเมนูอร่อยๆหน้าตู้ปลาอยู่